อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่ออายุนะฮะ ต่ออายุด็อกเตอร์ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมารีวิวงานหน่อย อันนี้ผมต่ออยู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต่ออายุแบบถาวรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะ อืม ลองเชื่อมต่อให้ดู อันนี้ผมต่อปลั๊กหน้ากล่องนะ โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ ดูรหัสความผิดปกติ พอดีนี้ผมต่อเป็นปลั๊กหน้ากล่องเนาะ มันก็มีเซ็นเซอร์ไม่ครบ มันจะขึ้นนะครับ มันติดเซ็นเซอร์อะไรอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อย เดี๋ยวลองเลื่อนให้ดูนะครับ ฟังก์ชันอื่น นอมิเตอร์ นะครับ รีเซ็ตรหัสผิดปกติ มันรีเซ็ตได้ครับ แต่ว่ามันก็ยังติดอยู่ดีแหละ เพราะว่าไอ้ปลั๊กที่ผมใช้ลองเนี่ย มันเป็นปลั๊กหน้ากล่องนะครับ มันไม่มีเซ็นเซอร์ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ส่งมาต่ออายุได้นะครับ ต่ออายุถาวรครับ โอเคครับ